ตื่นเช้ามานะคะ คนที่มีหมาในประเทศในยุโรป ตื่นเช้ามาจะต้องพาหมาไปอึไปฉี่ข้างนอกบ้าน แล้วก็ต้องมีถุงพลาสติก นี่อึมาแล้วสองถุง แล้วก็ถือไปทิ้งที่ถังขยะ วันนี้ก็จะเห็นว่าหิมะเต็มไปเลยนะคะ เต็มเยอะเลย อันนี้ลูกสาวพาลูกสาวมาเที่ยวนะคะ ไม่ใช่มาเที่ยว พาลูกสาวมาอึมาฉี่ไม่ค่อยจะเดินแรงหิมะก็กำลังจะตกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยัง จริงๆ ถ้าเป็นหน้า summer นี่เขียวชอุ่มไปหมด น่าอยู่มาก ตอนนี้เป็น winter นะคะ เอาอีกแล้ว <laughs> อีกหนึ่งกอง อ๋อ ฉี่ ฉี่เฉยๆ ฉี่เก็บไม่ได้ ถ้าอึเก็บได้ ไปต่อลูก ไปต่อ <laughs> เดินก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วแก <laughs> ไหนคนสวยไหนดูสิ ไหนดูคนสวยดิ โอ้โห คนสวย หนาว มีเสื้อหนาวด้วยนะคะ เสื้อหนาว ไฟอะโอ้โห ไป ไปต่อ ไหวไหมลูก ไม่ไหวก็กลับบ้าน ไปก็เยี่ยมก็เยี่ยมเต้นไปเย่ไปกลับบ้านแล้ว เดินไม่ไหวแล้วหนาวโอ้โห น้ำแข็งเต็มตัว <laughs> เดินก็หยกเยกหยกเยกอีแก่เอ้ย นี่นะคะ จะให้ดูวิวสวยๆ ในวันเช้าวันเสาร์นะ อ่าไปได้ขี้มาสองถุงละ ได้ขี้นางฟ้ามาสองถุงละ จะเอาไปทิ้งขยะ นะ กลับบ้านเราเนาะนะ <laughs> bye bye นะคะเพื่อนๆ กิจวัตรตอนเช้า ตอนเย็นก็อีกหนึ่งรอบเอาฉี่ไป หนาวก็หนาว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านก็ต้องเปียกเต็มบ้านหมดอะอย่าบอกนะว่าอึอีกรอบนึง ไม่นะ ฉี่อย่างเดียวนะ อีกรอบหนึ่งเป็นไปได้อ่ะอึอีกรอบหนึ่งอ่ะ เห็นไหมเนี่ยอึอีกรอบหนึ่ง คุณนาย คุณนายจะอึสามรอบไม่ได้นะ โอ้โห ฝ่ายอะเว้นตะรอก่อน เก็บขี้ก่อนฝ่ายอะฝ่ายอะฝ่ายอะ